เอาอู้กวนไงง่องแล้วเว้ย
โอ้
ได้แล้วน้ำเดือดแล้ว
ยลำไยเอ้ ย
อิหยังล่ะ
ได้กินแล้วบ่ได้ได้กินแล้วบ่
กำลังกำลัง
โอ้สวย สวยแห้ง บ่อยผัวซื้อให้ก็น่า เฮ็ดมันก็เฮ็ดแต่น้อยๆแน่ๆเลยพวกนี้
สาว บ้าวไปใส่
แล้วไปเอากล้วยเขาออกคอกอ้าย
โอ้ยมาสิมาเล่นน้ำเราเราสิมาง่ายบ่ล่ะ
เล็กน้อยแล้วก็มาแล้วเราไปโดนเติบแล้ว
โอ้ยผมขึ้น
ก็คือมาแต่เช้าแต่มื้อนี้
กรีดยางกำลังแล้ว
บ่
จังว่าเป็นเมื่อยๆง่วงนอนไปสั่นจะกินกาแฟก็ยังไปสั่นจังว่าแวะมาหาบ่าวเยา
กินกาแฟบ่ ข่อยก็บ่ทันได้ต้มน้ำยี่ลำไยไปใส่หนอลำไย ลำไย
เออเออนี่หยังด้วยนี่
อันอื้อน้ำมึงเหาะน้ำมึงยังห่อนอยู่บ่
บ่แล้วกูก็บ่ทันได้อันดังไฟดังหยังอยู่
บ่มึงมึงไปมึงไปอันเอากาไปต้มน้ำมาให้
เออไปต้มกาแฟมาให้ข่อยกินแน่
ไอ้บุญจันทร์กินกาแฟมากินน้ำแน่
เจ้าก็บ่กินมาตึงเงื่อนเจ้ามันแล้วจะมาอยากหยังอยู่นี่
ข่อยบ่ได้กินข่อยกรีดยางมามาหันนี่
ไปไปกูก็อยากคือกันละ
มาสิมาหาบ่าว
มึงก็อยาก
ไป เออไป
เอากาต้มน้ำร้อน
เออ
ต้มให้กินแน่
กาต้มน้ำร้อนบ่
แม่นกาต้มน้ำร้อน
เออ
โอ้ยอีกก็เนาะมาก็ให้หมู่ยากนำเว้ย
โอ้ย
ไปไปไป
รบกวนแน่แก้วเดียวนึงก็ได้
ไปลำไยลำลำลำไยคนงามให้น้องกินแน่เอ้อ
เออกูน่ะมันงามอยู่แล ว
ดดนเถื่อไป
เออไปไปคนงามไป
เออเออถ่ายอยู่นี่ละท่านะ
เออ
พอฟ้าเริ่มมันสินอนหลับก่อนนี่
กา มันว่าให้เอากามาต้มน้ำร้อนนี่ละเว้ย แม่นอยู่ดอกคือ โอ้ยไม่ขีดอยู่ไสละบัดนี้ว่าเราบอกว่าเอากาต้มน้ำร้อนว่าสั่น สิฮ้อนให้กูบ่น้อ มันไปขีดดังไฟก่อนบัดนี้ โอ้ ไงง่องเลยบัดนี้ กาต้มน้ำร้อนเพิ่นว่า ถ้าจะฆ่าเด้อพวกนั้นเด้อกำลังดังไฟอยู่
เออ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 สินอนทาดอก
เออ บ่ติดเว้ย เอาอู้กวนไงง่องแล้วเว้ย
โอ้
ได้แล้วน้ำเดือดแล้ว
ยลำไยเอ้ ย
อิหยังล่ะ
ได้กินแล้วบ่ได้ได้กินแล้วบ่
กำลังกำลังกำลังเดือดมึงมาเบิ่งมึง
โอ้ยเดี๋ยวนะมาช่วยนาทาได้นี่โอ้
โอ้ย
มาเบิ่งมาเบิ่งมึงมาเบิ่งเบิ่งกากูฮ้อนแล้ว
ยนอนเลย
โอ้ย
งับเอาไปให้เวลาต้มเมืองนี่ ไฟลุกรุมบึ้มเลยมาเบิ่งมาเบิ่งไอ้บุจัน
ไปเอาไอ้ไปเอาไปเอาไปเอาโอ้ย
มาโยกเอานี่
ใส่ล่ะ
นี่เด้กาต้มน้ำฮ้อน
โอ้ย
อย่างเรื่องนี้ลำไย
มาบ้างสาวจะได้กินยังบ่แนวนี่
คุณน่ะไฟลุกบุ่มบุ่มอยู่
บ่มบ่มแล้วชาติได้มาที่ห้อนเพชรไปทั่วทีบทั่วแดน
ก็มึงบอกกูเอากาต้มน้ำฮ้อนกูก็ ต้มให้แล้วเด้
โอ้
ว้าย
ย
บ่ได้กินดอก
อีปึกไงการเอาค่าการนั่นขึ้นทางน่ะขึ้นทางไฟนั่นเลยบ่ให้เอาต้มแบบนี้
สิมาต้มสองสัตว์แนวนี้มันสิได้กิน
โอ้
เอาเรียกว่ากาต้มน้ำร้อนเนาะกูก็ย่านเอาไปเอากาไป
โอ้
ย่างไฟมันก็สิบ่เป็นอันกาต้มน้ำร้อนแล้ว
กูงดน้ำหัวมึงแห้งโอ้โหกูหลับบ่ได้ไปไปไอ้ไปก่อนสิพาไปร้านกาแฟไปไปต้องกินน้ำมันดอก
เอา ว่าสิบ่กินน้ำยาเทียนี่ก็บ่ได้ย้อน
ไปไปก่อนสิซื้อให้กิน
กูเฮ็ดผิดหม่องใดกูก็เอากาต้มน้ำร้อนสู้กินละเด้นี่